อย่าทำผิดกฎ ถ้ายังไม่อยากตาย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศอินโดนีเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า KKN di Desa Penari 2022 เรื่องราวของกลุ่มนักศึกษาที่เดินทางไปยังหมู่บ้านกลางป่า เพื่อหวังจะทำโครงการก่อนเรียนจบ แต่พอไปถึงที่นั่น พวกเขาต้องพบเจอกับเรื่องราวสุดหลอน เหตุการณ์ชวนขนหัวลุก และความจริงสุดสะพรึง ที่ถูกปิดซ่อนอยู่ในหมู่บ้าน เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาในปี 2009 ณ หมู่บ้านกลางป่า ในประเทศอินโดนีเซีย อายุและนู นักศึกษาสาวที่เป็นตัวแทนของกลุ่ม ได้ติดต่อมาหาพลาบู ชายที่เป็นผู้นำหมู่บ้าน ซึ่งพวกเธอก็บอกว่าจะมาขอทำโครงการจิตอาสา ก่อนที่พวกเธอจะจบไป ในตอนแรก ผู้ใหญ่บ้านก็ปฏิเสธ เพราะหมู่บ้านมันอยู่กลางป่า การเดินทางเข้ามาก็ยากลำบาก เขาจึงเกรงว่ากลุ่มนักศึกษาจะไม่ปลอดภัย และไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้ แต่อายุก็บอกนะครับ ว่าพวกเธอเดินทางมาไกลมาก ด้วยความตั้งใจที่ว่า อยากจะทำสิ่งดีๆให้กับหมู่บ้านแห่งนี้ เธอจึงอ้อนวอนขอร้อง ให้ผู้ใหญ่บ้านโปรดเห็นความตั้งใจของพวกเธอด้วย ทางด้านผู้ใหญ่บ้านก็คิดอยู่นาน จนสุดท้ายเขาก็อนุญาต ให้พวกเธอมาทำกิจกรรมได้ ในวันนั้น เขาได้พาทุกคนไปที่บ่อน้ำ และเขาก็บอกว่า แต่ก่อนที่นี่มันคือที่อาบน้ำของนางรำ แต่ตอนนี้ไม่มีนางรำแล้ว บ่อน้ำแห่งนี้จึงกลายเป็นที่เก็บน้ำสำหรับหมู่บ้าน และเมื่อไม่กี่ปีก่อน จู่ๆน้ำในบ่อได้แห้งหายไป นั่นจึงทำให้เกิดปัญหา เพราะแม่น้ำหลักอยู่ไกลจากที่นี่เป็นอย่างมาก เมื่อพวกเธอได้ยินแบบนั้น อายุจึงได้เสนอ ว่าจะแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ โดยการวางท่อเพื่อสร้างทางส่งน้ำมาที่บ่อ ผู้ใหญ่บ้านก็พยักหน้า พร้อมบอกให้พวกเธอตั้งใจอย่างเต็มที่ หลายสัปดาห์ต่อมา กลุ่มนักศึกษาก็ได้เดินทางมาที่หมู่บ้านอีกครั้ง โดยรอบนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มเติมนะครับ ผมจึงจะขอแนะนำพวกเขาก่อนเลยละกัน ซึ่งคนแรก สาวผมสั้นปราบาหน้าตาสวยคม เธอมีชื่อว่าวิดียา คนที่สองหนุ่มหล่อหน้ามน เขามีชื่อว่าบีมา คนที่สามก็มีชื่อว่าอันโตน และคนสุดท้ายก็มีชื่อว่าวายู พอทุกคนเดินทางมาถึง ก็มีชาวบ้านขับรถออกมารับ เนื่องจากหมู่บ้านอยู่ในกลางป่าลึก รถยนต์ไม่สามารถเข้าไปได้ และในระหว่างทาง จู่ๆวิริยาก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ตอนนั้นสายตาของเธอ ก็เหมือนจะมองไปเห็นอะไรบางอย่าง พอเดินทางมาถึง ผู้ใหญ่บ้านก็ได้แนะนำสถานที่ต่างๆ ให้กับพวกเขาได้รู้ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็บอกนะครับ ว่าที่นี่ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก ไม่มีไฟฟ้า สัญญาณมือถือ และบ้านทุกหลังก็ไม่มีห้องน้ำ ถ้าอยากปล่อยหนักให้ไปขุดหลุมอยู่ในป่า และที่อาบน้ำของผู้ชาย ก็ไปอาบในแม่น้ำได้เลย ส่วนพวกผู้หญิงก็พอจะมีห้องน้ำให้ใช้ แต่ทว่ามันจะอยู่ไกลนิดหน่อย เพราะมันอยู่ตรงบ่อนางรำเก่า พอพูดจบ ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ถามว่ามีใครสงสัยอะไรหรือเปล่า วิริยาจึงได้ถามว่า แถวนี้มีหมู่บ้านอีกไหม เพราะในระหว่างเดินทางมาที่นี่ เธอได้ยินเสียงดนตรีกาเมลันที่ถูกบรรเลงขึ้นกลางป่า เหมือนกับว่าจะมีการทำพิธีอะไรสักอย่าง และเธอยังได้เห็นว่ามีผู้หญิงชุดเขียว ได้ยืนไร่รำอยู่บนท่อนไม้ ผู้ใหญ่บ้านที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็เงียบไปสักพัก และเขาก็ตอบส่งๆว่า มันไม่มีอะไรหรอก เธออาจจะหูแว่วไปเอง และแถวนี้ก็ไม่มีหมู่บ้านอื่นเลย ต่อมา ผู้ใหญ่บ้านก็ได้แนะนำคุณยายชุนดารี ให้กับทุกคนได้รู้จัก และเขาก็บอกว่าให้พวกผู้หญิงพักอยู่ที่บ้านของคุณยาย ส่วนพวกผู้ชายก็ให้ไปอยู่ที่บ้านหลังข้างๆ พอถึงตอนค่ำอายุก็ได้เตือนกับวิริยา ถึงเรื่องที่พูดก่อนหน้านี้ เธอกลัวว่าถ้าผู้ใหญ่บ้านไม่พอใจ เขาอาจจะไล่พวกเราออกไปก็ได้ เมื่อถึงกลางดึก ความเงียบสงัดก็เริ่มเข้ามาเยือน ทุกอย่างดูแปลกๆ หรืออาจเป็นเพราะยังไม่ชินกับสถานที่ วิริยาจึงนอนไม่หลับ เธอลุกขึ้นมานั่ง แต่สายตาของเธอก็เหลือบไปเห็น เงาประหลาดที่นั่งอยู่มุมห้อง ด้วยความกลัว เธอจึงรีบข่มตานอน เช้าวันต่อมา ผู้ใหญ่บ้านก็พาทุกคนมาที่บ่อน้ำ และเขาก็พูดด้วยความหวัง ว่าถ้าโครงการนี้สำเร็จ ชาวบ้านทุกคนต้องดีใจแน่ๆ และเขาก็บอกอีกว่า ถ้าต้องการความช่วยเหลือใดๆ พวกชาวบ้านพร้อมให้ความร่วมมือทุกอย่าง ขณะเดียวกัน วิริยาก็ถามด้วยความสงสัย ว่าเครื่องเซ่นที่เห็นมันคืออะไร เพราะตั้งแต่เธอเข้ามา เธอก็พบว่ามีเครื่องเซ่นได้ตั้งอยู่หลายจุด ผู้ใหญ่บ้านก็บอกนะครับ ว่านี่คือพิธีบูชาฟ้าดิน ซึ่งชาวบ้านนับถือมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ในตอนนั้น หนูก็เหมือนจะมีอาการแปลกๆ เธอเจ็บตรงหัวไหล่คล้ายกับว่ามีของหนักมาทับ และจู่ๆสายตาของเธอ ก็มองไปเห็นปีศาจดวงตาสีแดงก่ำที่ยืนจ้องมาจากในป่า เธอที่ไม่อยากให้เพื่อนกลัว จึงไม่ได้เล่าให้กับใครฟัง ต่อมาทุกคนก็เดินมาถึงสุสาน บีมาก็ถามนะครับว่าทำไมหลุมศพของที่นี่ถึงได้มีผ้าคลุมสีดำ ผู้ใหญ่บ้านก็ตอบว่า ไม่มีอะไรหรอกเป็นการทำสัญลักษณ์เอาไว้เฉยๆขณะเดียวกัน อาการของหนูก็เริ่มแย่เธอหน้ามืดคล้ายจะเป็นลม บีมาจึงอาสาพาเธอกลับไปที่พักก่อน ส่วนคนที่เหลือ ก็สำรวจสถานที่ต่อไป ในตอนนั้นพระอาทิตย์ก็เริ่มจะลับขอบฟ้าวิดียาที่มองไปเห็นอนุสาวรีย์เธอจึงได้ถามว่านั่นคืออะไร ผู้ใหญ่บ้านก็บอกนะครับว่ามันคือเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างหมู่บ้านกับป่า ชาวบ้านแถวนี้จะเรียกว่าตาปักติลัดห้ามทุกคนเข้าไปที่นั่นเด็ดขาดเพราะในป่าไม่ใช่พื้นที่ของมนุษย์วันต่อมาอายุก็ได้แบ่งกลุ่มทำงานให้กับเพื่อนๆโดยเธอให้วิทยาอยู่กับวายู และนูก็อยู่กับอันโตน ส่วนเธอเลือกที่จะอยู่กับบีมาเพราะเธอแอบชอบเขานะครับแต่ยังไงก็ตามบีมาก็ไม่ได้ชอบเธอเขาชอบวิทยา นั่นจึงทำให้เขาอยากได้วิทยามาอยู่ในกลุ่มแต่ถึงจะพูดยังไง อายุก็ไม่ยอม พอถึงตอนค่ำ ในขณะทานข้าวอายุก็ได้เล่าบางอย่างให้กับเพื่อนฟัง เธอบอกว่าวันนี้ในตอนทำงาน เธอเห็นบีมาเดินเข้าไปในตาปักติลัด และเขาก็บอกว่าในนั้นมันไม่มีอะไร วันต่อมา ในขณะที่วิทยากับนูจะไปอาบน้ำจู่ๆวิทยาก็เกิดสงสัย ว่าทำไมหมู่บ้านแห่งนี้มีแต่คนแก่ไม่มีวัยรุ่นหรือเด็กอยู่เลย นูจึงบอกว่าบางทีพวกเขาอาจจะไปทำงานอยู่ต่างเมืองก็เป็นได้ พอมาถึงห้องน้ำวิทยาก็ให้นูเข้าไปอาบก่อนแต่ด้วยบรรยากาศที่วังเวง บวกกับความเงียบสงัดของป่า เธอจึงบอกให้นูรีบอาบน้ำให้เสร็จเพราะเธอรู้สึกเสียวสันหลังแบบบอกไม่ถูก และในขณะที่นูกำลังจะอาบน้ำจู่ๆก็มีเสียงแปลกๆได้ดังขึ้นอยู่ที่ด้านหลังซึ่งหนังก็ทำให้เราเห็นว่ามีปีศาจตัวดำร่างใหญ่ ดวงตาสีแดงก่ำ กำลังจะโผล่เข้ามาเล่นงานเธอ หนูที่รับรู้ถึงความชั่วร้ายของมัน เธอจึงขอพรจากอันเลาะให้ช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปด้วย ส่วนวิทยาที่อยู่ข้างนอกเธอก็ได้ยินเสียงเพลงที่ดังมาจากห้องน้ำ และจู่ๆหนูก็เปิดประตูออกมา ด้วยสีหน้าที่ตกใจ พอถึงคิวของวิทยาที่จะเข้าไปอาบน้ำจู่ๆเธอก็รู้สึกแปลกๆเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียว หนังก็ทำให้เราเห็นว่ามีใครบางคน กำลังเดินเข้ามาประชิดตัวเธอ แต่พอเธอลืมตาขึ้นมาดูเธอก็เห็นว่ามันไม่มีใคร หนูที่ยืนรออยู่ข้างนอกเธอก็ได้ยินเสียงเพลงที่ถูกบรรเลงขึ้น ด้วยความอยากรู้เธอจึงแอบมองเข้าไปในห้องน้ำ และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธออึ้งมากๆเพราะในนั้นมีผู้หญิงหน้าตาสวยแต่งตัวคล้ายกับนางรำ พอเธอเห็นแบบนั้นเธอก็ตกใจแทบช็อกเมื่อถึงตอนค่ำหนูก็ได้ไปหาผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งตอนนั้นเธอก็เห็นว่าผู้ใหญ่บ้านกำลังมีแขกเขาคือผู้เฒ่าบูยุทธผู้อาวุโสของที่นี่ ขณะเดียวกันผู้เฒ่าบูยุทธก็ได้ยื่นกาแฟให้กับเธอหนึ่งแก้ว พอเธอได้ชิมรสชาติของมันเธอก็บอกว่ามันหวานและอร่อยมากๆ ต่อมาพวกเขาก็ได้เดินทางไปที่บ่อน้ำและเมื่อผู้เฒ่าบูยุทธได้ทำพิธีไหว้ผีพวกเขาจึงได้รู้ว่าสิ่งที่เธอเจอคือผีที่ดูแลหมู่บ้าน น้อยคนนักที่จะมองเห็นและที่เขาปรากฏตัว คือเขาโกรธที่เธอนำอย่างอื่นเข้ามา แต่ตอนนี้สบายใจได้เพราะเขาหายโกรธแล้ว และเขาก็สัญญาว่าจะไม่มารบกวนอีกพอหนูได้ยินแบบนั้นเธอก็งงนะครับว่าเธอเอาอะไรเข้ามา กลางดึกในคืนเดียวกัน วิริยาที่นอนไม่หลับเธอก็พบว่านูได้หายไป เธอจึงจะออกตามหา และเธอก็เห็นว่านูกำลังเต้นระบำอยู่ที่หน้าบ้านแต่หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าสิ่งที่เธอเจอมันคือภาพหลอนเพราะความจริงแล้วคนที่เต้นระบำอยู่ก็คือเธอ บีมากับวายูที่เข้ามาเห็นพวกเขาจึงพยายามทำให้เธอมีสติ พอถึงตอนเช้าอายุกับเพื่อนอีก2 คนก็ได้ไปหาผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งผู้เฒ่าบูยุทธก็ได้เตรียมกาแฟให้กับพวกเธอคนละแก้ว แต่แก้วที่หวานที่สุดก็คือแก้วของวิดียาผู้เฒ่าบูยุทธจึงบอกว่าเธอมีเลือดอุ่นและเป็นที่ชื่นชอบของพวกเขา พอพูดจบผู้เฒ่าบูยุทธก็ได้เอาอะไรบางอย่างแต้มไปที่หน้าผากของเธอ แต่ด้วยความสงสัย วิดียาก็แอบถามกับผู้ใหญ่บ้าน ว่าสิ่งที่ผู้เฒ่าบูยุทธพูดถึงคืออะไร และทำไมกาแฟของเธอจึงมีรสหวาน ผู้ใหญ่บ้านจึงบอกนะครับว่ากาแฟนี้เป็นกาแฟที่ใช้บูชาบรรพบุรุษ บางทีอาจจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังสนใจในตัวของเธอก็เป็นได้ แต่ไม่ต้องกังวล พอผู้เฒ่าบูยุทธได้ช่วยเธอเอาไว้แล้ว ตัดฉากมาที่อันโตนตอนนี้เขาได้เล่าอะไรบางอย่างให้กับนูฟังเขาบอกว่าบีมา มีพฤติกรรมที่น่าสงสัย ทุกช่วงเวลากลางดึกมักจะมีเสียงร้องของผู้หญิงได้ดังออกมาจากในห้อง และเขาก็ไปเจอเครื่องเซ่นที่ถูกวางอยู่ในนั้นอีกด้วย แต่เหมือนว่าเธอจะไม่เชื่อ เขาจึงได้พาเธอแอบเข้าไปดู พอไปถึง หนูก็ต้องตกใจมากๆเมื่อเธอเห็นว่ามีเครื่องเซ่น ได้วางอยู่ใต้เตียง และในตู้ก็มีงูตัวบักใหญ่ พอถึงตอนค่ำ ผู้ใหญ่บ้านก็ให้ทุกคนย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน โดยเขาก็แยกห้องนอนเอาไว้อย่างชัดเจน จนเวลาผ่านไปสักพักวิดียาที่นั่งทำงานอยู่คนเดียว จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงของผู้หญิงที่ดังมาจากห้องของบีมา เธอจึงจะเดินเข้าไปดูแต่หนูก็ได้มาทักเสียก่อนและเสียงนั้นก็ได้หายไป ต่อมา วิดียาก็จะไปชงเครื่องดื่มในห้องครัว และตอนนั้น หนูก็กำลังนั่งทำละหมาดอยู่ในห้อง แต่พอไปถึงห้องครัวเธอก็ต้องตกใจมากๆเพราะเธอเห็นว่าหนูมาอยู่ในห้องครัวตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เธอช็อกมากๆทุกคนจึงรีบเข้ามาปลอบและเอาน้ำมาให้ดื่ม แต่จู่ๆวิดียาก็สำลักออกมาเป็นเส้นผมที่ยาวเฟ้ยทุกคนก็ต่างกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช้าวันต่อมา หนูก็แอบได้ยินบีมาที่กำลังต่อว่าอายู ในวันนั้นเธอก็ได้สะกดรอยตามพวกเขาทั้งสองจนเธอไปพบว่าบีมากับอายูแอบได้เสียกันอยู่ในตะปักติลัด นูที่ผิดหวังในตัวของพวกเขา เธอจึงบ่นพร้อมกับร้องไห้ออกมา เธอบอกว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ มันเป็นการฝ่าฝืนกฎ ที่ผู้ใหญ่บ้านได้ห้ามเอาไว้ ตัดฉากมาที่วายูกับวิดียา ตอนนี้พวกเขากำลังกลับมาจากตลาดแต่รถดันมาเจงม่องเท่งอยู่ในกลางป่า และจู่ๆวายูก็มองไปเห็นว่า มีตาแก่กำลังนั่งอยู่คนเดียวเขาจึงได้ไปขอความช่วยเหลือ นั่นจึงทำให้ตาแก่ ได้เรียกให้ชายอีกสองคนเข้ามาช่วย และตาแก่ก็บอกว่า เดี๋ยวจะพาไปที่หมู่บ้าน ซ่อมรถเสร็จค่อยเดินทางต่อ และวันนี้หมู่บ้านของเขาก็มีงานเลี้ยง วายูที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ตื่นเต้นดีใจ ที่จะได้กินอาหารดีๆแต่วิทยากลับไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเธอไม่อยากไป เพราะเธอรู้สึกว่ามันแปลกๆ พอไปถึงหมู่บ้านพวกเขาก็เห็นว่าที่นั่น ได้มีงานเลี้ยงอยู่จริงๆข้าวปลาอาหารก็เตรียมไว้อย่างเสร็จสรรพและมีดนตรีมหรสพให้ชมอีกด้วย แต่ถึงยังไง วิทยาก็ไม่ไว้ใจเหมือนเดิม พอตั้งแต่เธอเข้ามา นางรำชุดเขียวได้จ้องมาที่เธออย่างไม่ละสายตา เธอจึงแอบกระซิบกับวายู ว่าถ้ารถซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ ให้รีบออกไปจากที่นี่ทันที แต่ตอนนั้นวายูก็ไม่สนเพราะเขาห่วงแต่กิน สักพักชายแก่ก็เดินมาบอกว่า รถของพวกเขาซ่อมเสร็จแล้วและถ้ายังกินอาหารไม่อิ่ม ก็ห่อกลับไปด้วย วายูที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็หยิบนู่นหยิบนี่ใส่กระเป๋ากะว่าจะเอาไปฝากเพื่อนๆแต่ในขณะที่จะสตาร์ทรถวิทยาก็เห็นว่า งานเลี้ยงมันได้เงียบผิดปกติ ราวกับมีคนสั่งให้หยุดเธอจึงหันไปมอง และสิ่งที่เห็นคือทุกคนภายในงาน ได้จ้องมาที่พวกเธอเป็นตาเดียวกัน เธอที่กลัวมากๆจึงบอกให้วายูรีบขับรถออกไป พอมาถึงบ้านวายูก็เล่าให้กับทุกคนฟังว่า ในระหว่างทางเขาเจอกับงานเลี้ยงและมีอาหารอยู่มากมาย หนูจึงได้ถามว่าในป่าแห่งนี้มีหมู่บ้านอื่นอยู่ด้วยหรอ วายูก็บอกว่าถ้าไม่เชื่อเขาจะเอาอาหารที่ห่อมาให้ดู แต่พอเขาเปิดห่ออาหารออกเท่านั้นแหละ สิ่งที่ทุกคนได้เห็นก็แทบจะอ้วกแตกเนื่องจากในนั้นมันไม่ใช่อาหารแต่มันคือหัวสมองลิงที่เน่าไปแล้ว กลางดึกในคืนเดียวกัน หนูก็ได้พบกับผ้าสบายสีเขียวที่ถูกซ่อนอยู่ในกระเป๋าของอายู และจู่ๆก็มีเสียงของใครบางคน ได้ดังมาจากหลังผ้าม่าน พอเธอหันไปดู ปรากฏว่าเป็นวิดียาที่กำลังทำท่าแปลกๆซึ่งฉากนี้ผีในตาปักติลัดได้ปลอมตัวเข้ามาเตือนเธอนะครับผีตนนั้นได้เตือนว่าที่ยังไม่ทำร้ายก็เพราะเธอให้เกียรติคนที่อยู่ด้านหลังในตอนนี้ พอพูดจบเธอก็ทำท่าเคารพหนูที่ได้ยินแบบนั้นจึงรีบหันไปดูแต่เธอก็พบว่ามันไม่มีใคร และผีตนนั้นก็ได้หายไป ต่อมา หนูก็ได้ไปหาบีมาอยู่ที่ห้อง เพื่อที่เธอจะบอกให้เขาทำละหมาด และการละหมาดในครั้งนี้ ก็ทำให้เขามีสติ เขาจึงบอกว่า เขาเพิ่งจะรู้ตัวว่าทำผิด ในคืนวันนั้น ความฝันของเขาเหมือนจริงมากๆ เขาเห็นว่าวิทยากำลังถูกงูรัด โดยมีนางรำชุดเขียวได้ยืนอยู่ข้างๆ เธอบอกว่าเธอคือดาวู เธอเสนอว่าเธอสามารถช่วยวิทยาได้ แต่มีข้อแม้อยู่ว่า ให้เขาเอากำไลแขนที่วางอยู่ในกระท่อม ไปมอบให้กับคนที่ต้องการจะช่วย และทุกๆคืน เขาก็ต้องมาหาเธอ เพื่อจะสู่สมอารมณ์หมายที่เธอต้องการ นูที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็บอกว่าทำไปได้ยังไง เพราะสิ่งที่เห็นนั้นคือยิน บีมาก็ยอมรับว่าเขาคิดถึงแต่วิทยา เขาเป็นห่วงเธอ เขาจึงเอากำไลอันนั้นฝากมากับอายู แต่เขาก็พบว่ากำไลมันได้หายไป และเขาก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน พอถึงตอนเช้า ในขณะที่ทุกคนออกไปไซต์งาน จู่ๆหนูก็ได้พบกับกำไลแขน ที่ถูกซ่อนอยู่ในกระเป๋าของวิทยา หนูที่รู้เรื่องราวทุกอย่าง เธอจึงรีบมาถามกับอายู แต่อายูก็ปฏิเสธ หนูจึงได้ถามถึงผ้าสบายสีเขียวที่ไปเจออยู่ในกระเป๋า นั่นจึงทำให้อายูได้ยอมรับว่าเธอเป็นคนเอากำไลแขนไปใส่ไว้ในกระเป๋าของวิทยา แต่เธอก็บอกนะครับว่าไม่ใช่บีมาที่บอกให้เธอทำ เพราะก่อนหน้านี้ เธอได้ไปเจอกับนางรำคนหนึ่ง ที่บอกว่าถ้าทำตามที่เธอขอ เธอจะให้ผ้าสบายสีเขียว ที่สามารถทำให้คนหลงรักได้ พอถึงตอนค่ำหนูที่เห็นว่าสถานการณ์เริ่มไม่ดี เธอจึงตัดสินใจบอกกับทุกคนว่าจะยุติโครงการในครั้งนี้ และกลางดึกในคืนเดียวกัน วิทยาก็เห็นว่าบีมากำลังจะเดินเข้าไปในตาปักติลัด เธอจึงแอบสะกดรอยตามเข้าไป และพอไปถึง สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธออึ้งมากๆ เพราะในกระท่อม เธอเห็นว่าบีมากำลังได้เสียอยู่กับผี ด้วยความกลัว เธอจึงจะรีบหนีออกมา แต่พอเธอหันหลังเท่านั้นแหละ เธอก็ได้พบกับชายแก่ คนที่ไปเจออยู่ในกลางป่า ตัดฉากมาที่หนู ตอนนี้เธอได้ตื่นขึ้นมา และเธอก็พบว่าวิทยานั้นได้หายไป เธอจึงพยายามปลุกอายู แต่ในตอนนั้น เธอก็เห็นว่าอายูกำลังชักเกร็ง ดวงตาเบิกค้าง เธอจึงรีบร้องขอความช่วยเหลือ พอผู้ใหญ่บ้านมาถึง เขาก็งงว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไง ทางด้านนูที่ไม่อยากเก็บความลับอีกแล้ว เธอจึงสารภาพความจริง ว่าอายุกับบีมาแอบได้เสียกันอยู่ในตาปักติลัด และตั้งแต่วันนั้น บีมาก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง เขาทำตามที่ยินตนนั้นบอก ซึ่งเธอก็มีชื่อว่าดาวู ผู้เฒ่าบูยุทธจึงบอกว่า ดาวูไม่ใช่ชื่อของนางหรอก แต่มันคือชื่อตำแหน่งของนางรำ ส่วนชื่อแท้ๆของนาง ก็คือบาดาราวูฮี และคนที่จะสามารถใส่กำไลได้ ก็คือผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้น และตอนนี้ทุกคนก็กระจายกำลังออกตามหา ส่วนทางด้านวิทยา ก็ถูกชาวบ้านที่เจอในป่าจับตัวเอาไว้ ซึ่งตอนแรกพวกเขาก็เป็นคนอยู่นะครับแต่พอดนตรีบรรเลงขึ้นมา พวกเขาทั้งหมดก็กลายเป็นผีที่มีหน้าตาสยดสยอง ในตอนนั้นวิทยาก็เห็นว่าอายูกำลังเต้นระบำอยู่ในชุดนางรำสีเขียว และที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะเธอได้ไปทำสัญญาเอาไว้ จนสุดท้ายเธอก็กลายเป็นผู้ถูกเลือกแทนที่จะเป็นวิทยา ขณะเดียวกันการเต้นรำก็ได้หยุดชะงักเพราะจู่ๆมีสุนัขสีดำได้มาเห่าพวกเขา และสุนัขตัวนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือผู้เฒ่าบูยุทธที่แปลงกายมา และดูเหมือนว่าผีในป่านี้จะนับถือเขานะครับพวกผีได้แหวกทางให้วิทยากลับออกไป นั่นจึงทำให้เธอ สามารถหนีออกมาได้ และตอนนี้ทุกคนก็ได้นำตัวบีมากลับมาที่บ้าน พวกเขาก็เสียใจเป็นอย่างมากพอวิทยามาถึงเธอก็ร้องห่มร้องไห้ และเล่าให้กับทุกคนฟังว่าตอนที่เธอเข้าไปในตะปักติลัดเธอเห็นว่าบีมาแอบได้เสียอยู่กับผีและในบ่อน้ำก็มีแต่งูอยู่เต็มไปหมด ส่วนวิญญาณของอายูก็ไม่สามารถช่วยออกมาได้ เธอถูกบังคับให้เต้นระบำ อยู่ในวงล้อมของผี ทางด้านผู้เฒ่าบูยุทธก็ได้ชงกาแฟมาให้กับวิทยาดื่ม ซึ่งรสชาติของมันก็ต่างจากตอนแรกเพราะเธอไม่ใช่คนที่ถูกเลือกแล้วผู้เฒ่าบูยุทธก็บอกอีกว่าวิญญาณของพวกเขาต้องติดอยู่ในนั้นตลอดกาล และงูที่เห็นก็คือลูกของบีมากับบาดาลาวูฮี ส่วนอายูก็ถูกเลือกให้เป็นนางรำคนใหม่ เธอต้องเต้นรำไปเรื่อยๆทุกตารางนิ้วบนป่าผืนนี้เพื่อชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไป และหนังก็เฉลยให้เรารู้อีกว่าหลุมศพที่ถูกผ้าดำคลุมเอาไว้ คือหลุมศพของเด็กที่ถูกสังเวย และนี่ก็คือคำตอบที่วิทยาสงสัยในวันนั้นว่าทำไมในหมู่บ้านถึงไม่มีวัยรุ่นอยู่เลย ส่วนโรงดนตรีที่ตะปักติลัดก็ถูกทำขึ้นสำหรับดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่ในนั้น และก่อนจะจากกัน ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ขอโทษที่เขาปกป้องชีวิตของเพื่อนทั้งสองเอาไว้ไม่ได้ แต่หนูก็บอกนะครับว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขาทั้งที่เขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีพวกเธอต่างหากที่ทำลายความไว้ใจที่ถูกมอบให้ และก่อนที่หนังจะจบหนูก็ได้เดินทางไปหาอิหม่ามท่านหนึ่งเพื่อที่เธอจะไขข้อสงสัยว่าคนที่ติดตามเธอนั้นเป็นใคร หนังก็เฉลยให้เรารู้ว่าคนคนนั้นคือแม่เฒ่าดกวิญญาณผีบรรพบุรุษตามที่บ้านเราเรียกนั่นเอง อิหม่ามก็บอกว่าเขาเคยขอให้แม่เฒ่าดกไปเกิดแต่เธอก็ไม่ยอมเธอบอกว่าจะคอยดูแลหลานสาว และในหมู่บ้านแห่งนั้นเธอก็ทำจริงๆซึ่งทุกครั้งที่นูเจ็บหัวไหล่ นั่นหมายความว่าแม่เฒ่าดกกำลังต่อสู้อยู่กับวิญญาณนั่นเอง และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ หนังได้ใช้บรรยากาศ บวกกับพิธีกรรมชวนขนหัวลุก นั่นจึงทำให้ภาพรวมของหนัง ออกมา smooth อย่างเป็นธรรมชาติ และสำหรับใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ขนดากลุกอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ